สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวเต้พาลุยแชนแนลครับพี่น้องครับ มา มาครับมื้อนี้นะครับ แนวฝากแนวต้อนพี่น้องครับ เมนูอย่าปากครับพี่น้อง เมนูจุ จุ จุครับ นะ เมนูอย่าปากนะครับ ผักกับผักแกล้มก็ โอ้ หลายอย่างครับมื้อนี้ ได้ฮอดผักกะเดานะครับ แรดีชนะครับ มะระขี้นกนะครับ ผักกาดหอม กรอบๆ เลย เป็นตาได้การคือหยังนี่ครับพี่น้อง เนื้อตับนะครับ 30 กีบนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้นะครับเด้อ มา มาครับพี่น้อง ใส่กันเลยบัดทีนี้ ลุย เนื้อก่อนเลย ลอง แจ่วดีพี่น้อง ขมลำดีเป็นไห้ แรดีชกรอบๆ ลองเบิ่ง 30 กีบพันตับ เนี่ย ทีเด็ด 30 กีบพันตับ เอาไป จุเนื้อ เนื้อก็ยำยากยาก